วันนี้เราอยู่กันที่โอบะชาบูสุกี้สูตรไต้ถุน <laughs> สูตรไต้หวันวันนี้มีเพื่อนสาวใจดีมาเลี้ยงฉลองแชมป์คาราบาวคัพให้กับเจ๊ดำนั่นคือเจ๊เด โอ้โหพี่นินนั่นเองวันนี้ขอบคุณนะครับอุตส่าห์พามาเลี้ยงสุกี้ร้านนี้เป็นร้านประจำของพี่นินใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ อร่อยมาก
อืมอร่อยมากใช่ไหมนี่นะวันเวลาเปิดครับตรงนี้
ใช่
อ่า เชิญพี่นินนำเลยร้านนี้นี่เจอมาจากไหนพี่นิน
ถ้าอยู่แถวบ้านไหม เออ
<laughs> โอเค
ค่ะถ้าถ้าอยู่พระรามสองก็ต้องเออ search หนุ่ง search เน็ตอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออ ตอบแบบเหมือนไม่อยากคุยกับเราอะตอบเหมือนให้มันแยกๆกันไปอะไรเงี้ยนะหมายถึงว่าครั้งแรกที่เจอทำไมถึงเลือกเข้ามากินร้านนี้เออ
<laughs> อืมจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยเป็นแฟนโอเคชาบูใช่ปะที่ทองหล่อใครๆก็รู้
อืม อ่าใช่ใช่ใช่เออ
ใช่ไหมพอย้ายบ้านมาแถวเนี้ยค่ะก็อธิษฐานเลยบอกพระเจ้าเว้ยพระเจ้าลูกอยากกินเอ่อชาบูอารมณ์โอเคชาบูมาก
อืม อืม แนวแนวนี้ อ่าแต่เอาแบบใกล้บ้าน
เออแล้วแบบก็ขับผ่านมาเจอเฉยเลยเจ๊
อืม
ก็จากนั้นมาก็เลยเป็นเอฟ
ยาวเหยียด
ซี ค่ะ
อ่า
เพราะว่าที่เนี่ยข้อดีคือไม่ไม่ชอบทานบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบหม้อใครหม้อมันแล้วก็จบเล็กๆค่ะ
อ่า ชุด อ๋อ โอเคโอเคดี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 
เนื้อฟิลิปค่ะ
อ่านี่สั่งแล้ว
เอาเนื้อลิซ่าไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มายากล
ต้มยำเจ
มีหลายซุปเลยเหรอจ๊ะมีซุปเปอร์ขาไก่ไหมเฮ้ โดนแน่วันนี้กูต้องโดนเอาหมูติดมันหน่อยนึงได้จ้ะพี่ อ๋อนี่เขาก็จะมีแบบเกี๊ยวปลามีแบบเออเมนูเขาหลากหลายนะ โอบะชาบูอ่ะเดี๋ยวรอดูหน้าตาของซุปกับของเขิงเขาเป็นไงนะอ่ะพี่นินแบบว่าแสดงความยินดีกับแฟนๆแมนยูในช่องเจ๊ดำหน่อยเรื่องที่คว้าแชมป์คาราบาวครับเอ้ยผิดอย่างนี้ต้องคาราบาวครับ
ถ้วยเล็กสุดในทุกถ้วยใช่ไหมถ้วยนี้ใช่ป่ะคะ
เออใช่ <laughs> หน้าหมันไส้จริงเขาให้มาแสดงความยินดีไม่ให้มาถักถางสับยอก
อ๋อ ไม่ใช่ก็ยินดีด้วยเริ่มจากถ้วยเล็กไปถ้วยใหญ่อ่าโอเคไหมคะ
อ่า ถ้าอยากได้ถ้วยใหญ่ต้องเอาถ้วยไปทำอะไรฮะ
ต้องเอาถ้วยไปถ้วยทำอะไรเจ๊ ฮะ
ชุบแป้งทอด
อ๋อชุบแป้งทอดนี้
เออ
เหมือนเอาช้างเข้าตู้เย็นไอ้อ่า
เออ เออโอ้หน้าตามันไม่พอใจมุกไม่พอมันเหยียดหยามเราอีก อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเรารออาหารมาแป๊บหนึ่งมาแววอันนี้ชุดหมู แล้วในชุดก็จะมีผักมาให้ด้วย นี่น้ำซุป อันนี้ชุดเนื้อของพี่นินเส้นด้วยใช่ไหมพี่นินอันนี้ของพี่นินปรุงเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้าง
สายแซ่บ ก็พริกเยอะๆค่ะ
อ่า
แล้วก็น้ำส้มสายชูนิดนึงซีอิ๊วขาวนิดนึง
อ่า โอเค
อ่าแล้ววุ้นเส้นนี่ก็คือเติมไม่อั้นนะคะ
โอเคแล้วก็นี่มีเป็นเหยือกมาด้วยแต่ว่าเป็นเก๊กฮวยนะ
ใช่ เป็นเก๊กฮวยแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลเจ๊กินได้ไหม
เป็น ได้กินได้เพื่อสุขภาพ
อ่ากินหอมๆอ่าชวนฉลองแชมป์คาราบาวครับ มันใจหินจริงๆในวันที่เพื่อนฟอร์มไม่ดีมันยังให้เลี้ยงฉลองแชมป์ใจหินจริงนะคะเจ้าของช่องเนี่ย
สดชื่นขึ้นมาเลย เออเอาได้เออ
unfollow กันสักสามวัน
เออเหรอ
พร้อมใจกันสักแสนฟอล
เหรอเฮ้ยกูคัดก่อนนี้ทันไหมวะเนี่ยเดี๋ยวมันไปอย่างงี้แล้วทำไงวะเนี่ย อันนี้เนื้ออะไรนะเนื้อฟิลิปอ่า
เนื้อฟิลิปงงกับชื่อมากเลยค่ะว่า
เขาจะเป็นแบบสไตล์การฝานเนื้อแบบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
อืมเซตเนี้ยมันก็จะอิ่มพอดี
อ่า ซึ่งไม่พอดีหรอก
พอดีปกติทานเท่านี้เลย
เหรอเท่านี้ใช่ไหมโอ้ถึงว่า
แล้วปกติก็จะไปเล่นฟิตเนสแล้วก็มาทานเท่านี้
อ๋อถึงว่าตัวตะเล็กน่ารักตะเล็ก
ทุกวันนี้ จะเลย ตัวผอมนิดเดียว
โอเคโอเคอ่ะกิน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 
ดูว่าใครสายแซ่บกว่ากัน
พอดีเป็นสาวแซ่บอ่ะ
อันนี้ประจำเดือนจะมาปะคะ
ใช่ค่ะคุณช่วงนี้อยากกินเผ็ดมากเลย
โอ้ยนี่พริกเขาหมดร้านแล้วมั้งคะเนี่ย
หมดนี่ให้เขาเติมมาเมื่อกี้
อ่า
อืมเขาบอกว่าค่าเนี่ยค่าชุดเท่าไหร่ก็คิดตามเมนูแต่น้ำจิ้มนี่สี่ร้อย
สมควร นะคะนี่นะคะหน้าตาดีมากๆคนถ่าย
อ๋อไปถึงชาบูอ่ะ อ่ามาเรียบร้อยเช็คบิลเท่าไหร่นะ
แปดร้อยกว่าบาทจ้ะ
อ๋อแปดร้อยห้าสิบสามโอเค
น่ารักอิ่มอร่อยมิตรภาพ
ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพเจ้ามือขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ มื้อนี้กินชาบูสี่สิบบาทสุดยอดเลย
อุ๊ยแอปไม่มีไม่มีเนี่ยสัญญาณเลย
เหรอ
แอปเหมือนไม่ค่อยมีสัญญาณเลยค่ะ
เอ๊ะ อืมไม่ค่อยดีนะ
หมายถึงสัญญาณใช่ไหม
นิสัยอะ
โอ้อย่าขำสิคะมุกอย่างนี้อย่าไปขำเขาค่ะมุกด่าเพื่อนเนี่ย เรียบร้อยนะคะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะพี่นินกราบขอบพระคุณพี่นินด้วยตรงนี้
แหมพี่เป้ามาขอบพระคุณเองเลย
แปดร้อยกว่าบาทแล้วก็เป็นเป็นอาหารที่แบบกินง่ายเนาะแล้วก็รสชาติดี
อืมอร่อยมากค่ะ
คุณภาพวัตถุดิบดีมาก
แล้วก็ผอมๆสวย
อ่าดีมากดีมากเดี๋ยววันนี้ไปเล่นดนตรีกันต่อเดี๋ยวพี่นิน
ๆอืม
เดี๋ยวให้พี่นินมอบเพลงให้กับแฟนช่องเจ๊ดำสักหนึ่งเพลงเดี๋ยวโชว์กีตาร์เลยนะอ่ะอย่างที่บอกไปว่ากินโอบะชาบูเสร็จก็มานั่งเล่นบ้านพี่นินแต่ว่าวันนี้พี่นินมีกีตาร์มาโชว์
หรือว่า
ทุกคนโชว์กีตาร์หน่อยพี่นิน
เอ้ยนี่ไงคะกีตาร์สวยไหม
เฮ้ยติงตองเลยพ่อพาเซ่
ฮะ
ที่บอกว่ามีเพลงเตรียมมาจะมอบให้แฟนๆเจ๊ดำอ่ะ
ให้โชว์กีตาร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงโชว์เล่นไม่ได้โชว์ว่ามีกีตาร์
อ๋อนึกว่าให้โชว์วันนี้
เออเล่นหน่อยเล่นหน่อย
Mid White Number Five
นี่ลาบามีนะ
เครื่องดนตรีอุปกรณ์ดนตรีพี่นี่เป็นสีขาวทั้งหมด
อ่าใช่ใช่
อันนี้เป็นตัวที่ห้า
อ่าหลังๆก็เริ่มผมขาวแล้วด้วยนะ
<laughs> ทำตัวให้เข้ากับเครื่องดนตรีจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะคะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคเฮ้ยเรายี่บกรุ่นเดียวกันเพื่อน
<laughs> ยี่สิบหกนี่คอรมอก็ถามว่าเจ๊ยี่สิบหกไงให้เหมือนสามแปดอะเหรอ
ใช่เกลียดไอ้คอมเมนต์นี้มากเลยอ่ะมีเพลงมาโชว์จัดไปสจนิน
มอบให้แฟนเจ๊ดำแล้วกันนะคะแฟนเพจ
อืม
<laughs> ไปเล่นเพลงอื่นดีกว่า
แป๊บนึงนะรู้ว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่กั้นใจหน่อยเพื่อแฟนช่องเจ๊ดำนะ
นี่ซ้อมมาตั้งหนึ่งรอบถ้วนเลยนะคะ
โอ้โห
เพื่อ
ตั้งใจเหลือเกินแม่คุณเอาหน่อยหน่อยตั้งใจดีๆ
ชีวิตมันโดน บีบ บังคับ
And the red goes marching on on on
ชีวิตมันโดนบีบบังคับเกินไปแล้วค่ะ
โอเค เออ อันนี้มอบให้แฟนเจ๊ดำนะ อ่า โอเค อ่ะ ไว้วันหลังจะพาพี่นินมาหาบ่อยๆ
เพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เพลงตะเกียค่ะ
เออ ได้ได้ได้เลย
เพราะว่าเล่นเพลงกอรี่มันจะเจ็ดกล้ามเนื้อจะอ่อนแรงมากตอนนี้
อย่างน้อยอาจทำไม่ต้องเฉลียวใจ บ่งบอกความในใจ ดวงตา ให้วิญญาณสองเรารื่นสราญโอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น เช้าเย็นไม่พบผ่านสวัสดีนัตตี้เลยจ้ะ ซ่อนในดวงฤทัย เรื่อยมา อวยพรแฟนๆเจ๊ดำหน่อยเดี๋ยวลาละคลิปนี้
โอเคก็ขอให้ได้แต่ถ้วยเล็กไปยันถ้วยใหญ่นะคะถ้วยใหญ่หมายถึงถ้วยใส่มาม่าไว้กินปลายเดือน
เออโหใจคอไม่ดี เดี๋ยวไม่หิว เออ
<laughs> ก็ตามนั้นแหละไปไปเว้ย
โอเค